น้องหญิงก็มา ตั้มวราวุธก็มา บอสนัทคงทนจากรายการนอนดึก
และเล้งสวัสดีค่ะ
โอ้โหกลางพระสุคนเล้งสรัญญการและอินอิสรพงศ์
อ่าพี่อิดค่ะ
ถ่ายภาพนำกัน ถ่ายภาพด้วยกันเนาะ
ยืนซ้อนๆกันหน่อยนะลูก
ขยับมาทางนี้นะครับคุณนัทอ่านัทเออ
เออเคยดูประกวดนางงามไหมที่เขายืนแบบซ้อนๆไหล่กัน
เออเคย เอาพี่แบงค์พี่เดียด้วยเหรอ ต้องเก๊กเบอร์ไหนครับผม
เอาเก๊กระดับหนึ่งหรือสามดีคะ หนึ่งก่อน สนุกสนานอะเก๊กระดับสองค่ะเฮ้ยภาพนิ่ง เย้ อ่า
อ่าอ้าวเร็ว
เซลฟี่ค่ะเซลฟี่
เรามาถ่ายภาพร่วมกันนะทุกคนทุกคนจะอยู่ในภาพภาพนี้นะ
เอาเป็น groupie groupie
หย่อนหย่อนย่อหย่อนย่อลงมานิดนึง อ่าพี่ตั้มครับเดี๋ยวจะตกเวทีนะฮะผมบอกคุณไว้ก่อนนะฮะ คุณตั้มฮะ
ตั้มตั้มใจเย็น
เออเร็ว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 เข้ามาอยู่ในกล้องด้วยกันแล้วนี่มันจะเป็นสปอตทีวี
แล้วยิ้มยิ้มยิ้ม
มันจะเราจะได้เห็นภาพเราข้างในนั้น อ่า
พี่แพง
เออดิเร็ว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  เออ
ไหนชะโงกหน้ามาเร็ว
แล้วพอนับหนึ่งสองสามบอกวันยกช่องนะโอเคนะหนึ่งสองสามวันยกช่อง อีกสักหนึ่งเทคหนึ่งสองสามวันยกช่อง ได้ไหมฮะได้ไหมฮะได้อีกหนึ่งเทคเหรอฮะได้แล้วนะฮะโอเคอีกหนึ่งเทคครับพี่อีกหนึ่งเทค
อ่ากล้องนี้ด้วย
หนึ่ง สองสามวันยกช่อง โอ้โหโดนช็อตก็มาโอ้
ยอด
โอเคครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วย
ขอบคุณค่ะ ยังไม่ไปไหนนะแต่ละท่านนะคะเดี๋ยวจะมีร่วมกิจกรรมด้วยกันต่อแต่ว่าตอนนี้ให้ไปพักผ่อนก่อนขอบคุณนะคะ
เออ ขอบคุณครับพี่ฮั่นพี่ฮั่นเดี๋ยวก่อนเอาเอาตัวไว้เอาตัวไว้ก่อน
ขอบคุณพี่นัทด้วยขอบคุณค่ะ
คือ การที่ฮั่นการที่ฮั่นปรากฏตัวที่ไหนเนี่ย
ทำไม
เราจะให้ฮั่นมาพูดคุยเฉยๆไม่ได้
ทำไมทำอะไรคะ
เราต้องให้เขาร้องเพลง
ร้องเพลงอย่างเดียวเองเหรอ
ร้องเพลงปุ๊บสิ่งที่จะตามมาจากการร้องเพลงคือ
นั่นก็คือ